วันนี้เราชวนทุกคนมาเที่ยวไหนฮะ
ครับผมทำไมพี่ต้องกระซิบกันนะครับเนี่ย
ฮะที่นี่เป็นที่แห่งหนึ่งที่แม่น้ำ
ผมจะพาพี่ไปเที่ยวกาญจนบุรี
เฮ้ยกาญจนบุรี
นี่ พี่พาผมมาสิเนี่ยพี่ชอบให้ผมพามาแต่จริงๆพี่พาผมมา
ใช่ เอางี้สั้นๆง่ายๆนะวันนี้พามาชิมเอ่อก๋วยเตี๋ยว
เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟ ใครชอบกินเย็นตาโฟบ้าง
สูตรภาคกลาง
แถวแม่น้ำ
บะหมี่คลุก
นี่
พาไปบุกเขาเลยเหรอเนี่ย
บุกเลย
ตายแล้วไป
นะไม่รู้เขาอยู่หรือเปล่า
โอเคครับ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่พาผมมาอยู่ดี
ผมพลาดอีกแล้ว
พี่พามาบุก
ผมจะบอกพี่มายมเมื่อกี้
พี่พาผมมาบุกครัวพี่เขาอีกแล้วเนี่ย
ฮะ
อยู่ดีพี่พามาพี่ได้ขออนุญาตเขาหรอครับ
นี่ ไม่ได้ขออนุญาตเลยแต่ว่าวันนี้ขอมาบุกในครัวหน่อยฮะ แล้วก็อยากจะมาขอสัมภาษณ์ด้วย
ได้ค่ะ
พี่น้ำอ้อย
ได้
เมื่อกี้ผมชะงักไปนิดหนึ่งเพราะผมจะพี่มายมอีกแล้วนะครับ
ค่ะ
พี่เรียกให้ถูกครับ
ฮะพี่น้ำอ้อยครับ
มะยมก็ได้ไม่เป็นไร
นะ เออนะฮะทีนี้ก็มาดูว่าพี่เขาทำนี่
พี่กำลังจะหยิบกุ้งเขาหรือเปล่า
โอ้ยเย็นตาโฟพี่อ่าพี่มะยม
เย็นตาโฟ
เดี๋ยววันนี้นะฮะเรามาสัมภาษณ์พี่ลองขอข้อมูลหน่อยว่าเราเปิดมานานหรือยังอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม
ได้ค่ะ
ดูจากเครื่องมันนี่
เป็นไงฮะ
ผมหิวเลยครับพี่
นะฮะ
ครับ
ถ้างั้นนะเอาเชิญพี่หน่อยนะครับนะ
ครับหน้าต่างนู้นนะไม่ไม่ทำอะไรพี่
เฮ้ย
เอาไว้แอบดูลูกค้า
หน้าต่าง อันนี้โอ้โหนี่ เดี๋ยวเราจะมีคุยเรื่องนี้ด้วยเรื่องหน้าต่างบานนี้ใช่ไหมฮะอ่าโอเคครับ
โอเคครับ เราลองอ้อมไปแล้วไปแอบดูพี่เขาข้างในได้ครับ
อ่าโอเคครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
ับ ครับ วันนี้ก็เราอยู่ที่ไหนครับพี่หมอ
ครับ ร้านเย็นตาโฟ
บ้านกง
บ้านกง
ครับนิดเดียวนี่พี่ต้องดูโพยด้วยเหรอครับ
อืม อะอะไรนะฮะ เพราะว่า ผมต้อง
ผมเมื่อก่อนไม่ใช่
ผมต้องดูเออเพราะว่าผมอะยังติดปากว่าร้านนี้เป็นร้านพี่มะยม
มะยม
ผมยังคิดว่าชื่อพี่มะยมแต่จริงๆไม่ใช่ชื่อมะยมนะพี่นะเรียกพี่ว่าพี่น้ำอ้อย
ใช่ค่ะ พี่น้ำอ้อยค่ะ
ครับ
โอเคครับ
ทำไมถึงชื่อมะยมคนอื่นเลยติดปากกันหมดเลยนี่ครับ
ร้านหน้าร้านจะมีต้นมะยม
อ่า
แล้วคือฝรั่งมากินข้าวที่ร้านอะไรเงี้ยค่ะฝรั่งจะถามว่าร้านคุณชื่ออะไรบางก่อน
อืม
อ่า
เราจะไม่มีชื่อร้านแล้วก็เลยเจอต้นมะยมก็เลยบอกว่าร้านมะยม
จัดเลยต้นมะยม
ฝรั่งเขาก็จะมะยมมะยม
อืม
ร้านนี้เมื่อมะยมนี่เมื่อประมาณกี่ปีก่อนมาแล้วนะ
ยี่สิบปียี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ยี่สิบปี โอ้โห
อืม
ยี่สิบปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ว้าว
ตอนนั้นพี่ก็ยังอายุสิบห้าอยู่อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า นาน
แต่เรื่องดำเนินเรื่อยมาก็คือจากยี่สิบปีที่ผ่านมาตอนนี้เนี่ยกลายมาเป็นเย็นตาโฟบ้านตงได้ยังไงครับ
มันช่วงหน้าโลช่วงรอยต่อระหว่างโควิด
อืม
ก็เลยได้มาทำเป็น ร้านก๋วยเตี๋ยวเพื่อมีรายได้เลี้ยงลูกน้อง
ครับ อืม
เราได้ไม่ต้องไปหนักกับค่าลูกน้องเยอะ
อืม
อืมเลยทำให้เกิดร้านนี้ขึ้นมา
ใช่
แล้วผมประทับใจมาก
ครับ
เคยมากินแล้วก็ของพี่คือเหมือนเหมือนเอาสังคมขายเอาสังคม
พอ
กุ้งโอ้โหตัวเบอเริ่ม
พอได้กำไรนิดหน่อย
ผมว่าพี่กำไรน่าจะบางมากเลย
ไม่เยอะ
มาก
ผมเห็นจากปริมาณแล้ว
กุ้ง
เรา
กุ้งสามตัวกุ้งสองตัวตัวใหญ่ๆแล้วยังมีเครื่องเคียงอีกครบเลยนะเต็มชาม
คือมันต้องกินแล้วต้องครบเครื่องมันถึงจะ
เออ
อร่อย
อืม
ยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยก่อนหน้านั้นพี่ทำอะไรไหมครับ
แฟนโกไทยอะค่ะรับเหมาก่อสร้างก็เลยกลับมาอยู่กับแม่
ครับ อืม
กับพ่อที่บ้านก็เลยได้มาเปิดร้านอาหารเพราะว่าต้องอยู่กับคนแก่
เปิด เปิดแบบขำๆเพราะว่าเป็นเจ้าของโรงแรมจริงๆแล้วเปิดโรงแรมในนี้ท
ให้เขาเช่าไปแล้วค่ะ
ี่แม่น้ำ เออก็เลยมาขายเย็นตาโฟ
ครับ
ครับ
โกไทยที่แม่น้ำนี่ก็มีสองโกไทยเนาะโกไทยที่นี่คือโกไทยนามสกุลอะไรนะครับ
วังประดิษฐ์ค่ะ
แต่พื้นเพเป็นคนตลาดมาก่อนไหมครับ
ไม่ค่ะทำไม่เป็นเลย
ก็จริงเหรอครับเนี่ย ฮะ
มีแม่กับพี่สาวทำให้กิน
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ได้ทำเป็นเลย
จับพลัดจับผลูมาทำอาหารและทำอร่อยด้วย
ใช่ ความอยากกินรสชาติแม่ตัวเอง ก็คืออยากกิน
อืม
อืม
กับข้าวรสชาติแม่รสชาติพี่ทำอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมเมื่อก่อนเป็นนักชิมมาก่อนตอนนี้กลายเป็นทำเอง
ก็เลยลองทำใช่เพราะว่าแม่กับพี่ทำอร่อย
อืม
เราก็เลยไม่ต้องทำดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเราอร่อยสู้เขาไม่
อืม
รอชิมดีกว่า
ได้ ใช่รอชิม
ถ้าแม่บอกเราได้ตอนนี้แม่อาจจะบอกว่าลูกลูกทำล้ำแม่ไปเยอะเลยลูก
แม่แม่ยังไม่มีโอกาส
อร่อยมากกว่าแม่แล้วตอนนี้
อยากได้ชิมเลย
ได้ชิมเลยนะ
เออแต่นี่พี่ทำออกมาได้ดีมากนะทำอร่อยมากจริงๆแล้วร้านนี้ก็เป็นที่รู้จักอยู่แล้วคนก็มาอยู่แล้วนะบางคนแต่ว่าอาจจะไม่ได้ทั่วทุกหลายๆพื้นที่ที่เขารู้จักนะเพราะอยู่ที่แม่น้ำ
ใช่ค่ะ เพราะแม่น้ำมันจะไม่ได้บูมเหมือนฝั่งเฉวงหรือฝั่งหน้าทนค่ะ
ครับได้เริ่มจากการที่เริ่มกลับมาทำอาหารเลี้ยงพนักงาน
ใช่
ของทีมงานโกไทยมาก่อน
ใช่
จากนั้นปุ๊บก็มาเปิดร้านอาหารนี้ประมาณ20 ปี
ยี่สิบปี
ช่วงประมาณโควิดก็ไล่เรียงมาเพื่อที่จะมาเปิดร้านเย็นตาโฟเพื่อขายอาหารง่ายๆเพราะเมื่อก่อนขายฝรั่งใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าพอฝรั่งไม่มาเราก็ต้องยึดกับคนไทยบ้าง
อืมอืม
แต่ก็คือไม่ตั้งราคาสูงเพราะว่าบางคนก็กินเงินเดือนอ่ะเงินเดือนก็ไม่เยอะกัน
อืม
พอเริ่มจะเปิดเย็นตาโฟเนี่ยเอาสูตรมาจากไหนครับ
ก็ถามพี่สาวว่าน้ำซอสที่เราเคยทำกินกันอ่ะมันต้องใส่อะไรบ้างต้องใช้อะไรบ้างอะไรเงี้ย
ครับ เป็นเย็นตาโฟสูตรทางไหนครับ
อืม
ส่วนมากจะเป็นคนภาคกลางนครปฐมลาดลีเมืองอ่าใช่จะกินรสชาติแบบนี้คือน้ำซอสจะมีการใส่พริกปรุง
เพชรบุรี
ครับ
รสชาติออกมา
แล้วมันพอดีมากนะของพี่กินแบบไม่ต้องปรุงอะไรแล้วกินพอดี
ใช่แล้ว ก็คือถ้าคนมากินอ่ะต้องชิมก่อนอย่าเพิ่งปรุงเพราะบางคนตามสูตรคนเราอะ
ทุกอย่าง ครับ
ครับ
น้ำส้มสองน้ำตาลหนึ่งเพริกหนึ่งอะไรเงี้ยเราจะบอกว่าของเราต้องชิมก่อนเพราะบางคน
อืมอืม อืม
อืม
มาถึงแล้วสักใส่ไปแล้วอ่ะก็จะไปบอกว่าของเราเปรี้ยวไปนะหวานไป
ครับ
อืม
นะบางทีเราก็ว่าเออชิมของเราก่อนนะแล้วค่อยปรุงถ้ามากินเย็นตาโฟที่ร้านอ่ะต้องกินเผือกเป็นต้องชอบกินกุ้งเพราะ
ใช่
อืม
ของเราแนะนำก็คือต้องกินสองอย่างเนี้ย
นี่คือเอกลักษณ์ของที่นี่เลยนะ
ใช่เพราะว่าแมงกะพรุนปลาหมึกเราหาได้ทั่วไป
ที่นี่กุ้งตัวใหญ่มากกุ้งทอดกรอบนะ
ใช่เพราะกุ้งทอดเราก็จะปรุงเครื่องด้วยมันจะออกเผ็ดๆนิดๆอย่าง
หาที่ไหนไม่ได้ ใช่
อ๋อ
นั้น
อืมที่อื่นใส่เป็นวิญญาณกุ้งเป็นตัวเล็กๆอืม
นี่กุ้งไซส์นี่โหไม่ธรรมดา
แสดงว่าพี่น้ำอ้อยเวลาเราเราดูมันมีช่องอยู่เราดูเวลาคนกินกุ้งเราก็ก็มีความสุขเราอย่างเงี้ย
เอาจริงๆนะพอลูกน้องเข้าไปอย่างเงี้ย
หัวเราะอยู่ข้างในมีความสุข
จะจะดูว่าเขากินหมดไหมก
เออิ
นเหลือไหมถ้าบอกกินมีคนเหลือก็จะถามลูกน้องว่าโต๊ะนั้นทำไมเขากินไม่หมดอะไรเงี้ย
ไม่มีปัญหาอะไร เป็นอย่างนี้มาตลอด 20 ปีเลยเหรอ
ใช่ใช่
อืม
สุดยอดของการรักษามาตรฐาน
เพราะมันมันเหมือนเราเราชินกับฝรั่งอ่ะเพราะ
เออ
อืม
ฝรั่งเขากินเขาจะต้องกินหมด
อืม
กินเกลี้ยงแต่ถ้าเขากินไม่หมดนั่นแสดงว่าของเราไม่ค่อยอร่อย
ใช่ อืม
อืมทีนี้ความเด็ดของเย็นตาโฟที่นี่ก็คือจะมีเรื่องของตัวน้ำนะครับแล้วก็จะมีกุ้งกับเผือกที่ใส่เข้ามา
ใช่ ใช่
อีกหนึ่งเมนูถ้าอยากให้ชิมอะไรครับ
ก๋วยเตี๋ยวคุกน้ำซอสเราจะไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวที่นี่
น้ำซอส
เด็ดดวงมากอันนี้เด็ดมาก
ผม แอบชิมมาแล้ว
จริงโอ้ย
สุดสุดจริง
เด็ด
บ้านที่บ้านอ่ะลูกหลานเยอะแม่จะไม่ให้ไปกินข้างนอกก็จะคลุกเส้นไว้ให้แล้วก็
ครับ
อืม
จะลวกหมูลวกอะไรไว้ให้เราก็ไปกินกันเอง
อืมมันเป็นน้ำซอสอะไรผสมกันเลยนะครับมีน้ำมะขามด้วย
มีน้ำตาลน้ำมะขามแล้วก็ซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาว
อ่า
อืม
อ่า
นี่ทุกอย่างเลยนะครับ
สุดยอดจริงๆเนี่ย
เออ
บะหมี่คลุกที่ผมแนะนำเลยว่าผมชิมมาแล้วนี่สุดนะเย็นตาโฟก็ไม่ธรรมดา
ใช่ใช่ กิน
ต้องต้องกินต้องต้องกินคู่กับหมูบดนะคะ
อะไรนะไอ้ที่กินนี่คือหมูต้มเส้น
อืม
ครับ
คือ
ท่วมหมด
เยอะ
เยอะมากเยอะมากเครื่องเคียงเยอะมาก
เยอะต้องแบบคือมันเขาเข้ามากินแล้วอ่ะจ่ายเงินแล้วก็ต้องอิ่มอย่างน้อยๆไม่อร่อยก็อิ่มกลับ
ครับ
อืม
สามเมนูเด็ดที่นี่ครับ
เย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวคุกแล้วส่วนมากบางคนไปชอบกินเผือกทอด
อืม
เออ
เพราะเขาบอกว่าเผือกเราไม่ได้ทอดแบบ
อืม
ที่ไปทั่วไปอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ให้เป็นน้ำจิ้มมีแบบมีเผือกมีถั่วมีพริก
อืม
เกี๊ยวทอดด้วยมีด้วย
มีมี
อืมเมื่อกี้ลองชิมดูนะมีพวกเอ่อแมงกะพรุนหรือว่าปลาหมึกกรอบอ่ะมันไม่เหม็นคาวเลยครับอันนี้เป็นเคล็ด
เรา
ที่หลังอีก
ลับของพี่ด้วยใช่ไหม
ล้างแล้วก็ในน้ำลวกเราอ่ะเราจะใส่ขิงลงไปด้วยแบบกิน
อื
อื
ข้าว
ม
ม
ถึงว่าทำไมไม่มีกลิ่นเลยเพราะ
ผมได้เคล็ดลับกลับไปใช้อีกแล้ว
พี่อย่าไปพูดอะไรนะอย่าเราอย่าไปปล่อยมากอย่าไปปล่อยเยอะไม่ได้
ขอบคุณมากเลยครับมาได้ได้เคล็ดลับดีๆกลับไป
เออ
สุดยอดเลย
ทีนี้ถ้าเกิดคนอยากเดินทางมาที่นี่เขาจะเดินทางมายังไงทางไหนดีครับ
มาเส้นถนนหลักเส้นรอบเกาะค่ะ
ครับ
แล้วก็ถ้ามาจากทางหน้าโทนก็เลี้ยวซ้ายซ้ายไหมซ้ายอ่ามาจากทางเฉวงก็เลี้ยวขวาถนนซอยศาลเจ้าแม่น้ำอยู่กลางซอยเลยค่ะมันจะมี
อ่าซ้าย พอเข้ามาหน่อยก็อยู่ อ่าขวามือ
ขวามือ
ป้ายขวามือ
เออมีป้ายชัดเจนนะหรือว่าให้ดูต้นมะยมได้ไหม
ใช่
ยังอยู่ไหมครับไม่อยู่แล้ว
เพิ่งตัดแต่งไปมัน
อ๋อ
โดนไฟไฟก็เลยตัดแต่ก็คือแตก
ครับ
คำถามสุดท้ายครับ อยากฝากอะไรถึงคนที่ดูคลิปนี้อยู่ครับ
ถ้ามากินก็บางทีจะช้านิดนึงเพราะทุกอย่างเราจะต้องลวกเราต้องทำเองกับมือทุกอย่างอ่ะเราไม่ได้ให้ลูกน้องทำก็รอนิดนึง
ใช่อาจจะช้าหน่อยแต่ได้ของคุณภาพแน่นอน
จะช้าหน่อยค่ะใช่
อ่า
แต่มั่นใจได้ว่าผ่านมือพี่น้ำอ้อยทุกชาม
ทุกชาม
ใช่
จริง
ค่ะน้ำซอสทุกเราปรุงเองไม่ได้ให้ลูกน้องไม่มีแบบตวงให้ลูกน้องทำเราทำเอง
ใช่ ถ้าอยากจะรู้ว่าพี่ใส่ใจลูกค้าแค่ไหนหลังก่อนกินให้ให้ดูที่ช่องหน้าต่างตรงนั้นใช่ไหมพี่จะแอบมองอยู่แอบมองอยู่
ว่ามองไม่มอง มองดีๆนะบางทีเจอแม่ค้าหน้าหงิกอยู่นะ
ๆ แล้วก็เย็นตาโฟบ้านกงครับ ที่นี่ก็เป็นบ้านกงจริง ๆ
บ้านกงจริงๆเลยบ้านบรรพบุรุษของโอไทยเลยอะค่ะ
อืม
บรรยากาศดีมาก
ใช่เป็นสไตล์จีนๆครับ
ใช่บ้านไม้ไม้ ไม้น่าจะเกือบร้อยปีแล้วอะ
โอ้
โอ้
สุดยอด
สภาพยังดีมากเลย
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราไปชิมก๋วยเตี๋ยวกันนะพี่หมอ
ครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณพี่น้ำอ้อยนะครับที่ให้โอกาสเรานะครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ครับผมขอบคุณที่ให้
ครับขอบคุณครับ
ขอบ
มาครับ ผมสวัสดีครับ
คุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่หมอครับ
ครับ
อาหารมาแล้วครับ
เต็มเต็มโต๊ะเลยนะฮะ
สุดยอดเลย
อ่า
เบเซอร์ผมลองนี่ก่อนครับ เขาบอกเผือกทอด อันนี้ผมไม่เกรงใจนะฮะ
ครับครับ
อันนี้ยังไม่ได้ใช้นี่ขอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอ ขอทำความสะอาดก่อน
เต็มที่เลย <laughs> ค่อยชั่วนี่นี่ใส่ถั่วนี่
นี่แหละครับ
ครับเผือก
ที่ชอบเผือกไหมฮะ
ไม่ค่อยชอบเผือกครับ
ผมนี่ชอบมากเลยเผือกเรื่องเพื่อนเนี่ย
ชอบมันอะ เอานะเป็นไงบ้างครับ
อืม
กรอบซะด้วย
อืม
นี่นี่นะฮะครับ
ผมว่าความมีเสน่ห์อยู่น้ำจิ้มน้ำจิ้มแป้งตัวข้างนอกนี่กรอบดีนะฮะ
อืมอร่อยครับ
อันนี้ก็กลางๆนะฮะอันนี้เมนูเสริมพิเศษ วันนี้มีนะฮะแมงกะพรุน
เขาว่ามีแค่บางวันนะแมงกะพรุนนี่
ครับผม
นะครับ
ปึ๊บ
อืม
มือจะสั่นๆหน่อย แต่ว่ากุ้งตัวใหญ่ครับ โอ้โห อื้อหือ
เพื่อบุญช่วยเคี้ยวต่อหน่อยนะ
อื้อหือ ยังไม่ขาดเลยครับเหนียว
ยังไม่หมด
อ๋อ
ผมขออนุญาตทุกคนนะ ผมขออนุญาตกลืนเลยนะ
นี่กุ้งใหญ่ๆนี่สามตัวนะ นี่
อืม อันนี้ของผม
แล้วก็
ผมเป็นเส้นปลานะฮะใครมาสั่งเส้นปลาได้
อันนี้ไง เผือกอันเนี้ยที่แกบอกว่า
อืมต้องให้ชุ่มน้ำก่อน
ลงมาต้องอยู่ในนี้ อ่า แล้วก็เกี๊ยวนะครับ
อืม
ใส่อะไรเยอะขนาดนี้ครับเนี่ยผมพี่เป็นเส้นอะไรนะครับ
เส้นปลาครับ
อื้อหือ
น้ำมีรสเปรี้ยวหวาน
ก็มี
ดูนี่นะ
ก็ลูกชิ้น นี่มีใส่แมงกะพรุนให้ด้วยนะครับ
อื้อหือ
นี่หมึกกรอบเฟอร์นิเจอร์เยอะมากนี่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 เห็นไหมของผมก็มี
นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่ง ต้องบอกว่าขายเอาสังคม อืมอ่ะเส้นปลา
อ้าวนี่ไง
ทำไมถึงได้เส้นปลาเหมือนผมเลย
ผมเป็นใครพี่
นี่พี่ขโมยของผมหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไอ้นี่จัดการผมเลย
ฮะ โอ้โห
อืม
เออ จริง ๆ ด้วยได้เส้นปลามาด้วย
นี่ไงผมได้สองเส้นเลยเป็นไง
อืม ผมเอากลับแล้วกันนะ เพราะพี่ไม่ได้สั่งนะ
อ่าพี่ เนี่ยชอบแย่งของกันแล้วเป็นเด็กนักเรียน อืม
ขอบคุณครับ ผมบอกเลย พอดีแบบไม่ต้องปรุงเลย อื้อหือ
ไม่ปรุงแล้วก็เตี๋ยวแบบนี้มาเรียกว่า
พอดีแต่นี่กุ้ง
ชิมรสชาติ original ได้เลย
กว่าจะหดตัวเท่านี้แสดงว่าต้องใหญ่กว่านี้ นี่ กุ้งตัวใหญ่มากครับ นี่ดูดูมือผมเนี่ย
ดูดูจากไซส์นะครับ ผมเดาว่าน่าจะเป็น
อืม
น่าจะประมาณสามสิบตัวโลนะนี่
อื้อหือ
ไซส์สามสิบตัวโลเนี่ยไม่ธรรมดา
โอ้โห
โลประมาณสามร้อยนะ
สุดมาก
แต่อาจจะได้ถูกกว่าผม
อื้อหือกุ้งเนี่ยต้องมีสามคำถึงจะหมด คำเดียวไม่หมด
พรุ่งนี้ก็ไปชุบแป้งเนาะแล้วก็ทอดทำไมเรากินแล้วคนหลังกล้องเขาดูแบบน้ำลายไหลต้องกินแบบญี่ปุ่น
อืม
ต้องมีเสียงซื่อสัตย์เวลาเด็กกินเส้นนะ
โอ้ย
เป็นสัญลักษณ์ของความอร่อย
อืม
เป็นอีกร้านหนึ่งที่ผมว่าเด็ดนะ หากินยาก
ใช่ แล้วต้องมาชิมกันเอง
ไม่พูดเยอะกินให้ดู
อืม
จริง เด็ด เครื่องข้นเนี่ย
อืมอืม
เอาเนี่ยผมสั่งเนี่ยธรรมดานะ แต่แกให้พิเศษมาแบบเรื่องเนี่ยราคาก็กำลังกำลังดี
อืม
ถ้าเทียบกับปริมาณของทั้งหมดแล้ว
เกี๊ยวอือหือ
นี้พักเบรกไว้ก่อนนะ ผมขอกลับมาที่ตัวนี้ก่อน
พักเบรกต้องไปตัวนี้ต่ออีกแล้วนี่
จริงๆอะผมเป็นคนชอบก๋วยเตี๋ยวแห้งนะ
อืมทำไมครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ชอบหรือชอบ
ชอบชอบชิมน้ำซุปก่อนนะครับ
นี่ เขาบอกว่า พี่เขาบอกว่า อันนี้มีเอกลักษณ์ มีน้ำซอส
อืม
ตอนนั้นถามว่าใส่อะไรบ้าง ใส่ทุกอย่างเนี่ยพี่บอก <laughs> เลยไม่รู้เลยว่ามีอะไรบ้างข้างใน
แค่น้ำซุปนี้ผมก็บอกว่าได้เลยว่า
อืม
เป็นคนทำถึง
อืม
เนี่ย
อืม
เราเป็นคนต้มน้ำซุปเรารู้เลยว่าเนี่ยของดี น้ำนี่ใสกิ้งนะฮะน้ำซุปเนี่ย น้ำใสกิ้งแต่มีรสชาติ
อืมมีกลิ่นพริกไทยด้วย
การการต้มเป็นนี่เหมือนอาจารย์ริน อาจารย์รินข้าวมันไก่บอกว่า ถ้าน้ำจะใสนี่ต้องแบบ ไฟอ่อนๆ แล้วก็ใช้เวลาต้มไปเรื่อย
บะหมี่เนี่ย เส้นกำลังดีแล้วนะยืดกำลังดีแล้ว
ๆ นี่บะหมี่คลุก
อืม
ถั่วแน่นฮะ ถั่วแน่นแล้วก็ผมชอบนี่มีหมูแดง
อืม อืม
บอกเลยนะครับรสชาติ
รสรสที่ผมชอบรสชาติเปรี้ยวหวาน
อืมรสชาติที่ตามหาเนี่ย
อืม
น้ำตาผมจะไหล
อันนี้
อันนี้เลยครับ เฮ้ย อันนี้เด็ดจริง
รสชาติ รสชาติที่บอกทำตามแบบรสมือแม่ทำตามแม่ ใช่ไหมครับรสชาติเดียวกับคุณแม่
อืม เฮ้ย พี่
อืม
อันนี้เลยเนี่ย สุดละ
อืม
สุด
ขออีกคำหนึ่งก่อนปิดเทป
พี่
อืม
สุดจริงอะ
อืม
เฮ้ย เป็นอย่างนี้ได้ยังไงอะ
ของฮะ
อืมอืม
ไม่พูดมากอร่อยอืม
นี่ผมให้เบอร์หนึ่งอันเนี้ย
อืม
เจนโฟก็อร่อยก็โอเคใช้ได้ อร่อยแตกต่าง แต่นี้ผม
แน่นมากอะทุกอย่าง
อืมนี่ผมว้าวเลย
อืม
ต้องลอง
ของแท้หมูล้น
ต้องลอง
ๆอืม เอาจัดไป สงสัยได้ปิดเทปนี้แล้วพี่ นะ
อืม
ให้ทุกคนมาลอง
เฮ้ยสุดยอดครับ
กับรายการ กับรายการอะไรพี่
อืม อืมอืม
รายการ
รู้มันก็กินไปทั่ว ผมกินไปทั่วเลยเนี่ย
รั่วไปเรื่อย ไว้เจอกันครับ
เลยยังหยุดไม่ได้ครับ
อืมไว้เจอกันครับ